สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันพฤหัสที่สอง เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นในปีใหม่นี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับตลอดทั้งปีที่ผ่านมาที่พระองค์ทรงนำเราแล้วก็ให้เรานั้นมาถึงในช่วงเวลานี้ เราขอบคุณพระเจ้านะคะ และวันนี้ก็อยากจะใช้พระคำของพระเจ้าที่เป็น ข้อพระคัมภีร์ประจำใจประจำชีวิตของของข้าพเจ้าเองนะคะ ในการดำเนินไปกับพระเจ้า มาใช้พระคัมภีร์ข้อนี้ตอนนี้เพื่อที่จะหนุนใจซึ่งกันและกันนะคะ ในหัวข้อที่บอกว่าก้าวไปด้วยความวางใจนะคะ อยู่ในเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด จนถึงข้อที่ สิบสี่ พระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่า พระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า แล้วเจ้าจะทูลขอต่อเรา และมาอธิษฐานต่อเรา และเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเรา เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า พระเจ้าตรัสว่าเราจะให้เจ้าพบเรา และเราจะให้เจ้ากลับสู่สภาพดี และรวบรวมเจ้ามาจากบรรดาประชาชาติ และจากทุกที่ที่เราขับไล่เจ้าให้ไปอยู่นั้น พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ และเราจะนำเจ้ากลับมายังที่ซึ่งเราเนรเทศเจ้าจากไปนั้น พระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่พระเจ้าเองได้เปิดเผยถึงน้ำพระทัยของพระเจ้ากับชนชาติอิสราเอลผ่าน ผู้เผยพระวจนะที่ชื่อว่าเยเรมีย์นะคะ เมื่อเราดูพระคัมภีร์เราเห็นถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อชนชาติอิสราเอล เรารู้เบื้องหลังว่าชนชาติอิสราเอลเขาเผชิญ การถูกเนรเทศ เขาจะต้องกระจัดกระจายไป เขาถูก ประเทศชาติอื่นมาโจมตีนั้น เหตุมาจากการที่พวกเขาไม่ได้ยำเกรงพระเจ้า เขาทำบาปต่อพระเจ้านะคะ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราดูพระคำของพระเจ้าเราก็ยังคงเห็นว่าแม้ในขณะที่ชนชาติอิสราเอลเป็นแบบนี้ แต่ความรักของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขาไม่ได้ลดน้อยลงไป เราเห็นถึงความรักของพระเจ้า นั่นก็คือพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีสำหรับชนชาติอิสราเอลนะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะใช้พระคัมภีร์ในตอนนี้ที่จะหนุนใจกันและกัน เพื่อที่เราเองจะก้าวไปด้วยความวางใจในพระเจ้า เราจะเริ่มต้นในปีนี้ด้วยการก้าวไปกับพระเจ้านะคะ และวางใจในพระองค์ เราจะก้าวไปกับพระเจ้าและวางใจในพระองค์เพราะว่า พระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่ทรงรู้ วันนี้ของเราและอนาคตของเราด้วยนะคะ เพราะพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์มีแผนการเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อที่จะให้เราได้พบกับความหวังใจในพระเจ้านะคะ ฉะนั้นเมื่อเราพูดถึง แผนการของพระเจ้านะคะ หลายครั้งเราอาจจะไม่ไม่สามารถที่จะ คิดได้หรือว่าเข้าใจได้ในบางเรื่องในหลาย ๆ เรื่องนะคะ แต่ว่าเมื่อเราดูสิ่งที่พระเจ้ากระทำเราจะพบว่าพระเจ้านั้นทรงมีพระคุณ แม้ในขณะที่เราไม่เข้าใจนะเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับเรา เราไม่ได้เข้าใจว่า ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นนะคะ แต่หลายครั้งเมื่อเราผ่านสถานการณ์หรือผ่านช่วงเวลานั้นๆมาแล้ว เราก็กลับสามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าผ่านสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา วันนั้นที่เรามองว่ามันไม่ดีเลย แต่วันนี้เรากลับขอบคุณพระเจ้าเพราะเรื่องนั้นได้นะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพระเจ้าทรงรู้ถึงแผนการในชีวิตของเรา รู้อนาคตของเรา แต่การที่เราจะเดินไปถึงอนาคตที่สดใส เราอาจจะเผชิญกับความยากลำบาก แม้ในขณะที่เราเผชิญความยากลำบาก พระองค์ก็สถิตอยู่กับเราด้วยนะคะ และเราสามารถที่จะก้าวไปด้วยความวางใจในพระเจ้า เพราะว่าพระองค์นั้นอนุญาตให้ปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้น ก็เพื่อที่จะให้เรานั้นได้รับการก่อให้เกิดผลดี พระองค์ทรงรู้ ถึงเบื้องต้นและเบื้องปลาย หมายความว่าพระองค์รู้ถึงวันนี้ของเรา แล้วก็รู้จุดจบนะคะ ตอนจบของ เรื่องราวเหล่านั้นด้วย ทุกสิ่งอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ฉะนั้นทุกสิ่งเหล่านี้เมื่อเราวางไว้กับพระองค์และวางใจในพระองค์ สิ่งเหล่านี้จะก่อผลดีนะคะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำร้ายเรา แต่จะก่อผลดีในภายหลัง ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันกับพระเจ้าที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และไม่เพียงแค่นี้ การที่เราวางใจในพระเจ้า เพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าของเรานั้นเชื่อใจได้เสมอ พระองค์ไม่ได้ไม่ใช่พระเจ้าที่ผิดพลาดหรือล้มเหลว พระองค์ไม่มีขีดจำกัด ฉะนั้นเราสามารถที่จะวางใจ ในพระองค์และเชื่อใจพระองค์ได้ พระองค์จะไม่หักหลังเราแน่นอน พระองค์จะไม่ล้อเล่นกับจิตใจของเราแน่นอนนะคะ และไม่เพียงแค่นี้เราสามารถวางใจในพระเจ้าได้ เพราะว่าพระองค์เท่านั้นเป็นผู้เสริมกำลังเรา ที่จะนำเราให้เราผ่านพ้นในทุกฤดูกาลของชีวิต ในทุกความยากลำบากของชีวิต ฉะนั้นสำคัญมากนั่นก็คือการเดินไปกับพระเจ้าด้วยความวางใจในตลอดปีนี้นะคะ พระคัมภีร์ในตอนนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าเมื่อชนชาติอิสราเอลกลับใจและเมื่อพวกเขาร้องทูลต่อพระเจ้า พระเจ้าฟังเสียงของพวกเขา นี่ขนาด ขณะที่พวกเขาร้องทูลเนี่ยคือ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกเขาทำบาปต่อพระเจ้านะคะ แต่ภายหลังเมื่อพวกเขาร้องทูล พระเจ้าก็ทรงฟัง ฉะนั้นเราเองก็เช่นเดียวกัน พระเจ้าจะทรงฟังเรา และพระเจ้าจะให้เราพบกับพระองค์ พบกับหนทางแห่งการแก้ไขในทุกๆปัญหา เพราะว่าพระคัมภีร์ในข้อที่ สิบสาม บอกว่าเมื่อเราแสวงหาพระเจ้านั้นเราก็จะพบกับพระองค์ เมื่อเราแสวงหาด้วยสิ้นสุดใจของเรา ฉะนั้นบางครั้งอย่าเพิ่งท้อถอยไป อย่าเพิ่งถอดใจไปเมื่อเราเผชิญกับปัญหาหรือความยากลำบาก แต่ให้เราที่จะแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า วางใจในพระองค์สุดใจ พึ่งพาพระองค์สุดกำลังของเรา แล้วเราจะพบว่าพระองค์จัดเตรียมทางออกหนทางให้กับเรา การเยียวยา การรักษา การช่วยเหลือให้กับเรานะคะ เหมือนกับในข้อที่ สิบสี่ บอกว่าพระเจ้า ตรัสว่า เราจะให้พวกเขานะก็คือชนชาติอิสราเอลกลับสู่สภาพดี พระองค์จะรวบรวมชนชาติอิสราเอลที่กำลังกระจัดกระจายไป ให้เขากลับมาอยู่ในที่ที่พระเจ้าเนรเทศเขาออกไป นั่นก็คืออยู่ในประเทศอิสราเอลนะคะ ซึ่งพระเจ้าสัญญาแบบนี้และพระองค์ก็ทำตาม จนทุกวันนี้พระสัญญาของพระองค์ก็ไม่เปลี่ยนแปลง ฉะนั้นพระเจ้าที่สัญญาแล้วทำตามแบบนี้ พระองค์สัญญากับเราและพระองค์ก็จะรักษาพระสัญญาของพระองค์ที่มีต่อเราด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นอย่าให้เราที่จะถอดใจท้อแท้ใจ แล้วก็ล้มเลิกหรือละทิ้งความวางใจพระเจ้าไปก่อน แต่ให้เราที่จะวางใจพระองค์สิ้นสุดใจของเรา ไว้วางใจพระองค์และพึ่งพาพระองค์สุดใจของเรา สุดกำลังของเรานะคะ เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเสริมกำลังเราทั้งหลาย แม้ในขณะที่เราเผชิญความยากลำบาก เรารู้ว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเรา รู้ว่าทุกเหตุการณ์ในชีวิตของเรานั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์มีแผนการที่ดีที่จะทำให้เราเข้มแข็งผ่านทุกๆสถานการณ์ของชีวิต ฉะนั้นขอพระเจ้าเสริมกำลังที่เราจะไม่ท้อใจและล้มเลิกความหวังใจในพระเจ้า แต่ยิ่งกว่านั้นคือให้เราที่จะยิ่งวางใจในพระองค์ ยิ่งพึ่งพาพระองค์ ยิ่งเข้าใกล้ชิดพระองค์ ในขณะที่เรายิ่งเผชิญปัญหายิ่งให้เรานั้นใกล้ชิดกับพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังเราทั้งหลาย เราทั้งหลายขอมอบตลอดในวันนี้ ตลอดในปีใหม่นี้ ที่เราจะเริ่มต้นในการติดตามพระเจ้า ที่เราจะก้าวไปกับพระองค์ด้วยความวางใจ จะไม่มีสิ่งใดทำให้เราขาดจากความรักของพระองค์ ไม่มีสิ่งใดทำให้เราขาดจากความเชื่อที่มีในพระองค์ ขอพระเจ้าทรงปกป้องเราทั้งหลาย ปกป้องความคิดของเรา การกระทำของเรา ชีวิตของเรา ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ